ไม่ปากกาอยู่
ปากกาอยู่นี่
เออ
เอาต่อแถวค่ะต่อแถว
นิมนต์มาเลยค่ะครั้งแรกไปเลยค่ะ
ครั้งแรกต่อแถวเลยค่ะ
10 นาที10 นาที ขอบคุณค่ะถ่าย
เร็วๆ
ที่เขาแม่ทีละคนได้นะเพราะมัน10 นาที
คนที่อยู่ในนี้ถ่ายก่อนเลยนะไปข้างล่างมันจะไม่
ถ่ายค่ะถ่ายข้างบนก่อนนะข้างล่างเดี๋ยวไม่ต้องแยกใคร
อย่าอ่ะไป
มามา หน้าดูเนี่ย
ไหนมา มันจะติดปะเนี่ย
เอาสีทองปะ
สวยจังอันนี้คือว่าเอง
สีทองไหม
ติด
น้ำเดี๋ยว
อุ้ยสี
ขอบคุณค่ะชื่ออะไรนะ
ติดติดติดอันนี้เป็นกระดาษ
ขอบคุณค่ะเบน
นี่
ยืมหน่อยยืมหน่อย
พี่ปิดหรือยังอ่ะ
ปิดแล้ว
ไข่เดียวก่อนไม่ต้องปิดอย่างนี้
ปิดแล้วอ้าวแสดงเมื่อกี้จัดอยู่
แล้วก็กดอันนี้นะก็
นี่สีเหลืองอีกอันหนึ่งอ่ะ
ถ่ายลงก่อน
ขอบคุณมากค่ะพี่ตา
ขอบคุณทุกคนมากนะคะที่มาขอบคุณมากค่ะ ฝากด้วยนะยังไม่ตกนะ ยังไม่ตกนะ
นี่มันจะ
แบลว่าเลยเราอ่ะ
ติดแล้ว
แบลแรง
พี่ตรงไหนคะ
เขาอยู่ตรงนี้เดี๋ยวเขา
ตรงนี้นะ
แป๊บนึงนะ
ชื่ออะไรคะตัวเอง
บอกเด็ก
เกล อยู่เท่าไหร่เนี่ย
ฮะ
เราซื้อของให้8
โอเคขอบคุณค่ะ
ได้ได้ได้
ไม่ดูเด็กมากเลยอายุเท่าไหร่
18
เฮ้ยไม่เด็กจังอ่ะ
คอแห้ง
อันนี้อะไรอ่ะ
สวัสดีคอแห้งหยกหยกนี่เราอยู่กับน้องเกลนะวันนี้น้องเกลเป็นตัวแทนทีมแล้วกันก็สวัสดีนะคอแห้งขอบคุณที่มาใช้พวกเราค่ะ
มิสยูนะจ๊ะ
คิดถึงเหมือนกัน
อวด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 
เดี๋ยวใจเย็น10 นาที10 นาที
โอเคอ่ะเถอะน้ำอ่ะ เอาแป๊บนึงเลย พี่ก้องขอบคุณมากครับ
ขอบคุณค่ะ
ตรงกลางเลยค่ะ
ไม่โดนทำไมเราไม่โดนตรงนั้นใครถ่ายให้
โอเคชื่ออะไรอ่ะตัวเองชื่อมดค่ะมด
เนมแบตหมดเลย
ต้องแจ๊บ
อุ้ยโทษค่ะโทษค่ะ
ไม่ปัดเอง
เนม
ได้ไหม ขอบคุณมากค่ะ
ถ่ายได้
สวัสดีค่ะ
ถ่ายให้เพื่อน
ถ่ายเพื่อนก่อนถ่ายเพื่อนก่อนเราทีหลัง
อันไหนอันไหน อันนี้นะ
อะไรสองครั้งสองครั้งนี่คือหรอ
นี่เราไม่หลับดิอันนี้อ่ะ
สวัสดีค่ะ7 นาทีนะคะ
7 นาทีจ้า เดี๋ยวต้องลงไปข้างล่างอีกนะ
ขอบคุณค่ะ
วายวายไม่เล่นนะวายวาย
ตัวเองชื่ออะไร
มาม่า
ชื่ออะไรนะเรียนโอเคอายุเท่าไหร่เนี่ยตัวเอง อุ้ยเดี๋ยววันนี้เดียวเองอ่ะดูเด็กมากเลยอ่ะแป๊บนึงนะ
ไหน อ๋อ ได้ลืมเห็นไหม
ไม่เดี๋ยวข้างล่างก็ได้นะแต่ว่าให้เขาถ่ายรูปก่อน
ขอบคุณมากตัวเอง
เฮ้ยแล้วจะทำไง
โยโยโย่ ได้เลยน้อง นี่ก็ตัวเล็กอยู่สายตัวเล็กเลยเนี่ย
อ่ะ ตัวเล็ก เล็กสุดเลยเนี่ย
ฉันอยากเปรี้ยวพี่น้ำบ้างแต่ว่ากูโดนด่า
เอาใหม่ใหม่ได้หนึ่งสอง
ไม่เดี๋ยว
อายุเท่าไหร่เนี่ย
หนึ่งสอง
จริงเหรอใช่ไหมตัวเล็กมากอ่ะเดี๋ยวมาถ่ายคู่ก่อนถ่ายคู่ก่อน
ขอบคุณค่ะเดี๋ยวถ่าย โอเคแป๊บนึงนะถ่าย ขอบคุณค่ะ
ทำไมอ่ะตัวเล็กมากเลย
ยินดีค่ะ
อายุเท่าเราเลย
กลางเลยค่ะ
ทาน
สวัสดีค่ะ
ใจเย็นนะใจเย็นของแจ๊บ ต้องแจ๊บยูโนไง
อุ้ย
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ยินดีมากตัวเองวันนี้ค่ะเฮ้ยเฮ้ยเขินเหรอเขินทำไม
เหมือนเราตอนเด็กๆเลยอะ
เขินเราทำไม
จะร้องไห้แล้ว
ให้เพื่อนไหนก็ให้เพื่อนไหนก็ ไม่ต้องเขินนะ
ขอสิ
มา
เอาค่ะ บอกคิวด้วย
แป๊บนึงนะ
3 4โอ้ย
รัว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 
ขอบคุณค่ะ
นิมนต์นิ้วไม่เร็วเลย
ตัวเองครับชื่ออะไรครับเจอ คุณเคยเจอปะ
อ้าวอยู่ไหนอะ
โบเคยเจอใช่ปะ
ไม่ปากไก่
จริงเหรอ
โอเคแล้วจะมาอีกไหมจะมาเจออีกปะอยู่ถึงเมื่อไหร่
เดี๋ยว5 นาทีแล้ว
โอ้ยเจอยาวเจอยาว
อยู่กรุงเทพยาวใช่ปะ
เจอยาว
ข้างล่าง100 กว่าคนจ้า
ข้างล่างบอกแล้วก็เราหนีไปอาคารอื่นไง
ใจเย็นนะ
ขึ้นรถเราไปเลย วันนี้ต้องแต่งตัวแบบแม่เสือสาวมาด้วย
โยโย่ โอ้ย3-4 รอบ
ตอนนี้เหลืออีก5 คนใช่ไหมเหลือกี่คน
เดี๋ยวเขาถ่ายให้นี่แป๊บนึงนะ
โอเคค่ะ
ทำไมมัน
นะ
แสงมันเหลืองจัง
น้ำฉันเหรอพี่คะอีก5 นาทีนะ
ขอบคุณครับ
ค่ะ
ออกเลยค่ะ
ไม่ต้องเขิน นั่งอยู่ข้างหน้าเลยไม่ต้องเขินเรา
มาจากไหน อยู่ตรงไหนวะบดินทร์สาม
โอ้ยบดินทร์หนึ่งเหรอเด็กบดินทร์เหรอ
อุ้ยแม่
โอเคครับ
เฮ้ยเธอถ่าย
นี่คนนี้อยากกอดพี่น้ำไม่ใช่เหรอใช่
เออ วันนี้อยากกอด
อ่ะ
ไม่
พี่น้ำ เดี๋ยว
ถือว่าฉันมีความเรอมา
เอ้ย
อี ฝันเป็นจริงแล้วนะ
ร้องไห้ค่ะ
ม.5
ตัวเล็กนิดเดียวเองเอากล้องมาถ่าย
ไม่เดี๋ยวพี่เอ็มอันนี้ออก
ม .5 ตัวเล็กนิดเดียว
พี่ค่ะ นี่ปะ ใครครั้งแรกยังไม่ได้ถ่ายเปล่าใครยังไม่ได้ถ่ายเปล่า
ถ่ายรูปพี่เอ็ม
ง่ายก็แย่พอกัน มาบ่อยๆสิบรินสาม
อ่ะ
มาบ่อยๆจะได้จำได้ ชื่ออะไรนะ
หนีไปก่อน
แป๊บนึงนะ
เอาใครมา
ป่าน ถามไปพี่ก็จำไม่ได้หรอก พี่ชีวิตพี่มันเศร้าพี่อยากจำได้ทุกคนนะ
เอากล้องไหน
แย่มาก
ไม่มี
นี่ก็จำไม่ได้
พี่คิวขอบคุณมากเลย
โทษค่ะ
หนูว่า
นะ
เหม็นเบาๆ
เย็น
ล้นกล้องอ่ะมีน
ขอบคุณค่ะ
คนนี้ก่อนคนนี้ก่อน
เนี่ยมียืนตรงกลางอ่ะ
น้องเนมเชิญ
อะไรไหนเป็นไงบ้างเป็นไงบ้าง
เนี่ยไม่ยืนตรงเนี่ยมีไกลๆอ่ะเฮ้ย
เฮ้ยน้องเนมไปก่อนไม่เป็นไรมาก่อนไม่ได้เอานี้ไง
เร็วแบตจะหมด แบตจะหมด
ไม่เป็นไรเดี๋ยวไปหาเชียงราย
ไปมาแล้วไปกลับมา
สวัสดีค่ะ
หมดแล้ว
แล้ว
ไม่เดี๋ยวไปหาไง
อ๋อ
ตรงไหนคะ
โอ้โหต้องไกลถอยกว่านี้อีกปะ
ดูดิ เร็วๆไปดิ
อ้าวเนมเข้า
ไม่ถ่ายยังไม่ถ่าย
ขอบคุณค่ะ
อ่ะ
มาเนมเข้าสายย่อ
ย่อ ใส่ย่อ
เอาเขินพี่ อันนี้เขากดให้
อยากถ่าย
เอ้ย
รู้เลยนะคะเมนใครอ่ะ
ค่ะค่ะ
เดี๋ยวหนีไปก่อน
อยากถ่ายมากอ่ะ พี่คะหนูไปถ่าย
โอเค
ไม่ค่ะ
พี่คะหนูฝ่าฟันมาหนูจะได้คุณ
มาเร็วเร็วเร็ว
ถ่ายดี
ไปให้น้อง
แต่ทันไหมล่ะ
เก็บตังค์23คืออะไรอ่ะ
เราเปิด
ถ่ายกล้อง
แป๊บนึงแป๊บนึง
ฉันไง
ถ่ายกล้องพี่ตั๊บ
เออถ่าย
ต้องไหนดีคะ
พี่เอกพี่เอกพี่เอก
ไม่ใช่ของใครไม่รู้
เฮ้ยถ่ายได้
อ่ะของแจ๊บถ่ายไป
งานไหนงาน
อ่ะไหนอ่ะเดี๋ยวส่งให้เดี๋ยวส่งให้
ไหนไหนไหน
พี่จะถ่ายไปเนี่ย
โอเค
อ่ะไปแล้วเร็ว
มา มา
เดี๋ยวดิ
ไป
เดี๋ยวข้างล่างไม่ถ่าย
แป๊บนึงนะถ่ายนะ
ไม่เราถ่ายก็ได้
อ้าว
นานนานถ่ายด้วยนาน
เอากล้องไปแล้ว
โอ้ไม่อยากกินอะไรบ้าง
หนึ่งสอง
มอน
โอเค
เรา
แป๊บนึงเดี๋ยวไปเซ็นให้เดี๋ยวถ่ายรูปเสร็จ
ถ่ายหนึ่งนะ
โอเค
พี่เอก
ถ่ายเป็นปะ กดแบบเย็น
ทำไมได้กล้องพี่เอกล่ะ
ขอบคุณค่ะ
ถ่ายด้วยเอา
ค่ะ
ไปพี่นัน
มาพี่นันเร็วๆรีบถ่ายรูปเดี๋ยวจะได้เซ็นให้เขา
นี่ไง เอาไหนอันนี้ไม่ได้เหรอ
เดี๋ยวหนูจะได้เซ็นทีเดียวไง
ทำไมได้คู่กับน้ำด้วยล่ะ
โอ้
ฉันยังไม่ได้เลย
ทิ้งตัวอีกแล้วโอ๊ยทิ้งตัวอีกแล้ว
ฉันจะไม่ถ่าย
เบาขึ้นไหม
เบาขึ้นอ่ะจริงๆดิอ่ะลองดูรับได้
หรอ
โรงเรียนพี่ก็ได้งั้น
ทำไมต้องทำท่าเหมือนหนักขนาดนั้นด้วยอ่ะ
ถ่ายเปล่า
ไหนบ้าง
ถ่ายกล้องพี่เอก
โอเค
กล้องเป็นเงี้ย
กิ๊บเข้าไป
ขอบคุณค่ะ
ค่ะ
เราน้องเขาเหรอ
พี่กิ๊ฟ
สวยของหนู
เชิญเลยค่ะ
ใครถ่ายให้
ใครถ่ายให้อ่ะพี่ตา
พี่เอกพี่เอก
พี่เอกถ่ายรูปนะพี่เอก
นะคะข้างล่างอีก3,000 คนค่ะให้ไวจ้า
พี่ตาแม่
พี่เอกมา หมามีหนู เดี๋ยว มาเดี๋ยวให้ ชีวิตลำบากยากเข็ญเหลือเกิน
ขอบคุณค่ะ
มีแค่เอาป้ายไปแล้วนะ
ขอบคุณนะคะทุกคนขอบคุณนะคะ
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
ไม่
แน่
เบ
โยโย่
มาจากไหนอ่ะ
โอ้ได้ไม่นานมากเลย
อ๋อ แต่เพิ่งเคยมาเหรอคะ
แต่ไหนอะไปยัง
ใจเย็นๆนะ ทำไมเพิ่งเคยมาล่ะ เพิ่งได้ดูเหรอ อ๋อไหนใครชวนมา ให้รางวัลน้องให้รางวัลแสดงว่าเท่านั้นดิใช่ปะ อ๋อเรียนที่ไหนอะคะ จบแล้ว วันนี้นะเดี๋ยวพี่ซื้อให้นะ
เคยแต่ก่อนน้ำไม่เคยกอดเอง
ไม่ต้องกอดน้ำแล้วงั้นอ่ะ ขอบคุณค่ะ เฮ้ยมานี่เหรอ
ยินดีค่ะ
วันหลังใส่เสื้อแบบนี้ไหมอะไรอะไรนิมนต์ ไม่มี ฮะ วันหลังต้องใส่แบบนี้มา
ได้ค่ะ อยู่ที่ไหนคุณได้ไหมเนี่ย
ทำไมอ่ะไปทำอะไร
จำได้จำได้เจอหลายครั้งบอกว่าเจอหลายครั้งแล้วเราอะ
อะไรพวกนี้เลยเหรอจริงดิ
ไม่อ่ะ
เซ็นหน้าเลย
อันนี้อันใหม่เหรอ
ปกติเขาไม่กอดไม่เจอกล้องใหม่
เขาต้องจู
ใช่ป่ะเขาต้องจุ๊บดิ
อันนี้ไม่ใช่กล้องใหม่เลยกล้องใหม่
เฮ้ยอันนี้กล้องใหม่
อ๋อเลนเก่า
คนนู้นคนนู้น
พี่เอ็มแบบนึง
หนักไหม
พี่เอ๊เขียนไง EGG เหรอ
G double G
ดมดมที่น้ำ
ครับแล้วเกา อะไรให้หนูเซ็นให้อีก มันเลือนแล้วทำไมมันหายไปตลอดเลยล่ะ ฮะ เดี๋ยวนะเดี๋ยวพี่ตั้งอย่าพูดดิ พี่ตังชื่อ TAHK ใช่ปะ จ้าแป๊บนึงเด้อเดี๋ยวรีบเด้อ เซ็นอย่างเดียวแล้วเด้อ ค่ะเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะอันนี้ปากกาไผ่นอกโอเค จ๋า โอเคซื้อมาเพื่อการนี้เลยเหรอ
เต้นจังเลยค่ะ
เขียนมาก
ไปหา ได้
เต้นจังเลยค่ะ
มากเลยเจอ เมื่อไหร่จะเจออีกอะ
ทำไมจะไปไหน มาจากไหนนะ
เจอกันนะทำเบี้ยวนะทำเบี้ยวนะจองแล้วใช่ไหม
ไบร์ทเหรอ ไม่ไม่ไม่มาไบร์ท
นางมน
ไม่ดูคนอื่นมาเลยเหรอ ดูแต่เราเหรอ
แต่ไม่ต้องซื้อเขามาบ่อยนะคะเอาเป็นนานๆทีเพราะว่าไม่งั้นเดี๋ยวน้ำตาลขึ้น เบาหวานตามหาคุณเลยนะคะ
เก็บตังค์ เมื่อกี้ได้ถ่ายรูปยัง
เอาล่ะเอาล่ะไปเถอะเดี๋ยวไปเจอข้างล่างกันดีกว่านะไป
แน่นมากแน่นมาก ทำหนูตรงเลย
ขนาดนั้นเลยเหรอ
มา
เฮ้ย
เจอให้หนูเจอให้เลย
เยอะไปหรือเปล่า
เขาสวยมาก
อ๋อโอเค
เอาเบาๆนะ เพราะว่ามันจะได้ใช้
ต้องไปปรับเอา
เจอเหมือนแบบตอนนั้นเลยเหรอหรือให้หนูเซ็นปกติ
โอเค
เอาเซ็นปกติดีกว่านะ
ไลฟ์ชามาก่อน โดนเด็กก่อนค่ะ
เร็วๆนะ
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะมา เนมลุก เราต้องไปหาข้างล่างกันก่อนเนาะ
ไปข้างล่างอีก
Sorry อันสุดท้ายละ
ไป นี่เอง
จากแป๊บนึงพี่ติ๊ก
มีแล้วเหรอ
นี่เอง
น้ำขา น้ำขา
บ้าบ้าเราขอบคุณทุกคนมากเลยนะ อุตส่าห์ชิงโชคกันเข้ามาใช่ไหม
ใช่
เข้ามาเนาะดีใจด้วยนะ
ชิงโชค
ชิงโชคเขาเรียกว่าอะไรอ่ะไม่ใช่ชิงโชค
bye bye ขอบคุณค่ะ See you ข้างล่างนะ See you See you
จำได้นะใครถ่ายแล้วนะ
เอออย่ามาถ่ายซ้ำนะ
พี่ตามีเดียจำได้ทุกคนนะคะ
bye bye
นี่คือพี่ตาตาค่ะ
bye bye เดี๋ยวต้องเจอกันอีกเจอกันอีก
แก่มากแต่ยังจำได้อยู่
สนุกมาก
อันดับหนึ่งอันดับหนึ่ง เออขอบคุณของโอ้ขอบคุณมากไม่ต้องลุกตามไว้
มีกิจกรรมนอกสถานที่อะไรเรียกนะต่างจังหวัด
เจอกันข้างล่างนะ